ก็แล้วกราบสวัสดีนะพี่ๆน้องๆแล้วก็ ใครหลายๆคนนะก็ วันนี้ผมจะมาเล่น map Fall Guys แล้วก็อยู่ใน Roblox เช่นเคย นะก็ช่วงนี้ติด Roblox เนาะ ก็ผมชอบ Fall Guys ผมชนะมาหลายรอบอ้าว มาถึงก็เปิดเลยเหรอเออช่างมันนะปกติมันต้องรอห้องคนกันนะผมจะพามาโชว์เท่สักรอบหนึ่ง เดี๋ยวก็จะมาไกลวะไม่รู้เหมือนกันนะ นะผมก็เคยเล่น เหลือ 2-3 คนนะก็แพ้หมดนะ เนี่ย16 คนเองเหรอ ไม่เป็นไร มันมีอีกอันนึงที่ผมจะทำคลิปใหม่ครับ ตั้งแผนอยู่แต่มันโหลดนานมาก โหลด4 ชั่วโมง2 ชั่วโมงเนี่ย ตึ๊บ มาแล้ว ไปเราต้องให้เขานำก่อนตอนแรกนะเด็กกูจะนำมั่งเอ้ยไม่ใช่อันนี้อันนี้นะอันนั้น อันไหนวะ ผมงงมาแล้วผมงงมาแล้ว อันนั้น เฮ้ยเดี๋ยว ผมจะไม่ยอมแพ้ได้ง่าย มันจะการที่13 คนมันจะกัดคนขึ้นไป2มาต้องรีบไปแล้วต้องรีบไป จุ๊บเอาชิบหายชุบกำแพงตายหาพอดีโอ้โห เฮ้ยกูไม่ยอมหรอกนะเฮ้ย นี่แกคิดว่าฉันจะยอมได้ง่ายๆอย่างนั้นเหรอ <laughs> เอ้ยผิดแล้วแหละ ใช้บุคคลที่3เลยนะ ผมพูดอะไรของกูเนี่ย <coughs> เดี๋ยวจะ เฮ้ย มันเป็นอะไรเนี่ยมันโง่ปะเนี่ย โอ้โห ประตูที่เปิดไว้มันก็ไปดิรออะไรเหลือ1 คนนะอ่ะมึงจบแล้ว นี่นะผมก็ชนะโห Fall Guys ก็ไม่มีตังค์เล่นนะจริงๆในมือถือมันก็เล่นได้นะ แต่พื้นที่ผมมันน้อยเกินไป นะมันไม่พอ นะเพราะผมเล่นมาหลายเดือนแล้วล่ะ ไม่ดิเล่นมาปีนึงแล้วโทรศัพท์เครื่องนี้ เออ เกือบปีนึงอ่ะอันนี้โทรศัพท์เครื่องนี้ ก็ยังไม่ค่อยจะเก่าเท่าไหร่นะแต่ผมก็ เล่นมันมาบ่อยมาก เอา กูจะโชว์พาวสักหน่อยกูมาโชว์กากซะงั้น ตานี้จบแบบหน้าหนาด โอเค จะตัดไป ฉากต่อไปโอ้โหมาด่านแรกก็สมอดน้ำภูมิรถเลยนะฮะ อะไรวะเนี่ย ตัวต้องทำยังไงล่ะเนี่ยคราวนี้ ผมจะไม่ปีนที่ไปอยู่ด้านบนนะเพราะว่าตายไปรอบหนึ่งเอ้ย ชิบหายอุ้ยเกือบตาย แต่ผมบอกว่าจะมาโชว์พาวนั่นไงกูว่าแล้วอ้าวเฮ้ยมันชนะเฉยเลย <laughs> ทำกูชนะเลยโอ้โหชนะแบบง่ายดาย easy น่าจะ16คนเหมือนเดิมนะ แต่เมื่อกี้เราเมื่อกี้มันต้องการคนออกแค่6คน เฮ้ยด่านนี้ด่านเสี่ยงดวงนะ ขอให้ผมได้อยู่แถวหน้าเดี๋ยวผมจะเสี่ยงดวงให้รอบหนึ่ง อีกรอบต่อไปผมก็จะไปเสี่ยงอีกเลยนะเพราะมัน เอ้ยดีน่าจังเลย มาอย่าไปเสี่ยงให้เพื่อน มึงไม่ต้องไปเอฟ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 ปลาหมึกเออนั่นแหละปลาหมึกนั่นแหละ โย่อุ้ยใช่ไหมไม่ใช่นั่นไงเออเหี้ย งานกูกิ้งมันได้จะเฮ้ยมันต้องการแค่10คนเท่านั้นเอ้าชิบ เฮ้ยมันต้องการแค่10คนเท่านั้นนะเข้าใจไหม โอ้ไม่วะมูชินเดดิ นานี่ เฮ้ยอันนี้แบบ เอ้ยอันนี้แหละอันนี้แหละ อ้าวเอ้ยเอ้ยเอ้ยอ้าว เฮ้ย เฮ้ยเกือบไปเลี้ยว เฮ้ยมีคนนำทางให้เว้ยเฮ้ยอันนี้ต่อ อันไหนต่อวะ เฮ้ยอันนี้ จะมาไหนนี้เอออันนั้นแหละอันนั้นแหละโอ้ย กูคนแรกของโลกเว้ย เฮ้ย ได้ตานี้มาว่ะตานี้มาว่ะ เรามาดูคนทั้งหลายนะว่าใครจะไปชนะ เฮ้ยพี่มึงเซิร์ฟ lag วะเนี่ย พี่ตั้งใจสู้หน่อยโอ้ มือถือเครื่องเขาน่าจะเล่นในมือถือนะไม่ก็ในคอมที่มัน ping เยอะๆอะ เขาว่าผมเดาๆนะ ping 9,000มั้งโอ้โห ping 9,000มึงเล่นไม่ได้แล้ว <laughs> อ้าว ping ประมาณเท่าไหร่ไม่รู้นะ เอานะค้างกูเปลี่ยนคนดีกว่า ดูคนนั้นอยู่กูตาย มาโอ้โหตอนนี้เขากำลังแบบ กูจะชนะให้ได้ ก็ ไม่รู้เขาชนะกันหรือเปล่านะ เพราะเราก็โชว์เทพมาหลายรอบแล้ว ไอคนนั้นก็แหลกว่ะ เอ้ยได้ที่เลยคนที่กูดูได้เฉยเลยโอ้โห มาผมก็เชียร์ปลาหมึกด้านบนนู่นนะเห็นไหมไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยผมเชียร์มันอยู่นะ เฮ้ยด่านชิงมงกุฎว่ะมาว่ะ ผมต้องมีมงกุฎดิผมต้องมีมงกุฎเข้าใจต้องมีมงกุฎผมไม่อยากไปแย่งคนอื่น ไม่อยากไปแย่งมงกุฎคนอื่น มาดูกันนะว่าผมจะได้มงกุฎหรือไม่นะ ไม่กูไม่ได้มงกุฎ เฮ้ยกูได้มงกุฎป่ะชิบหาย กูเชียร์มึงอยู่นะเว้ยไอ้เหี้ยมึงเป็นคนเลวที่สุดที่กูเคยเจอมา เอ้ยทำไมมึงขึ้นไม่ได้ง่ายๆทำไมกูขึ้นไม่ได้อ้าวนั่น ขอให้มันตกลงมาเชื่อผม ขอให้มันตกลงมา แหมกูดอดักเด็กมึงอยู่นะเว้ย รอเด็ก Robux พี่ครับพี่ครับขอ Robux หน่อยครับขอ Robux หน่อยครับขอ Robux หน่อยครับ พี่ฮาพี่ฮาขอ Robux หน่อยครับขอ Robux หน่อยครับ พี่ฮาพี่ฮามึงจนมุมไม่ได้พี่ฮาพี่ฮาปุ๊บ เฮียเฮ้ยกูจะไม่ได้แน่นอนเลยอ่ะโอ้ยพี่ฮาพี่ฮาปบ Robux หน่อยครับพี่ครับพี่ครับปบ Robux หน่อยครับ พี่เด็กกระโปงครับขอ Robux หน่อยครับเฮ้ยเฮ้ย กูกลับมาเจอมึงหรือมาเดี๋ยวสาวาดูโดเวลาจงหยุด ไม่อย่าไม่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 อย่าตามกูมามึงไม่ใช่พี่กู มึงไม่ดูคลิปกู ไม่ไม่ไม่เอามึงกดกูไม่ไม่ ไม่อยากตายตอนนี้ไม่ ทำไมถึงยังกับฉันได้ ไอ้คนที่กูเชียร์ไม่เสียเก้าจำอ้าว เลยที่กูพูดมาเมื่อกี้มัน สูญเปล่ามาเลย กูคิดว่ามึงจะตามมาไอ้ปะโถเอ้ย นั่นไงมันมีมงกุฎแล้วโอ้โห มึงจะเป็นศัตรูกับกูเข้าใจไหมไอ้มงไอ้ปักหัวปลาหมึก ไอ้แกทำฉันไปเจ็บเสียบมาก เจ็บไปทั้งหัวใจ เฮ้ยมาดูกันนะว่าผมจะได้ที่หนึ่งหรือไม่ได้นะฮะ ไอ้ด้านนี้ผมเกลียดมาก มันการคนน้อยเชื่อผม แต่ผมก็เคยผ่านด่านนี้มาหลายรอบแล้ว ผมเคยจะชิงที่หนึ่งอยู่นะ แล้วกูมาอยู่ด้านหลังสุดว่าแต่แฮกนั่นไงกูว่าแล้วมันต้องการคนน้อย มันต้องการคนน้อยนะ มาเฮ้ยไอหมอนั่นตกไปว่ะเฮ้ยไม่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  กูจะไม่ยอมโง่แน่นอน อะไรวะเนี่ยกูจบแล้วชีวิตกู อะไรวะโอ้โหต้องมาหัวเราะกับเกมนี้อีกแล้วเนี่ย Fall Guys นี่คือ Fall Guys นะครับ ถ้า Fall Guys เป็นแบบนี้ในชีวิตจริงนะคุณจะเป็นยังไงนะ นะ แล้วก็เอาคำคมของพี่กระถามาเล่นทำไมเนี่ยไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยมันเจ็บกูหาแป้งมึงเหรอคอมึงตก เฮ้ยมึงไม่ตกว่ะเฮ้ยนายก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย สาวาดูเวลาต้องหยุด แซงมาทางเค้งเอาแซงมีทิ้งทิ้งอะไรของกูวะเนี่ย กูจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาดกูจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย กูจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย เฮ้ยกูจะไม่ยอมแพ้เว้ยกูจะไม่ยอมแพ้ โอ้ยไม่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  มึงตกไปได้มึงก็ดีแล้วไอ้มันจะพากูไปไหนกูจะผ่านแล้วเย้ และทุกคนก็ได้ตายแบบมีความสุข มาดูกูมีสองคนและไอแดง กูด่านวิ่งแข่งกันแน่เลย นั่นไงกูว่าแล้ว เชื่อไหมนะครับทุกคน ผมได้ที่สองผมก็ดีแค่ไหนละ แต่ผมได้ที่หนึ่งน่ะคุณต้องตบมือให้ผมดังๆเลยปับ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 เตะให้ข้างบ้านได้ยินนะ ไม่งั้นคุณโดนในนี่แน่นอน โดนเคาะประตูอ่ะ เห็นไหม มาเร็วกับกูได้ไงวะ เฮ้ยกูเคยเล่นด่านนี้มาประมาณ5 ล้านรอบแล้วนะเว้ย เคยเล่นมา5 ล้านรอบแล้วแต่กูยัง ไม่ชินอยู่ดีนั่นแหละ โฮ้ย ผมจะไม่หยุดเด็ดขาดนะผมจะไม่หยุดรอไอ้หมอนั่นนะ ไอ้บักแดงไอ้บักแดงนะ สาวะนะโดนเวลาจงหยุด เฮ้ยมึงจะมาได้ไงเนี่ยเฮ้ยกูไม่ยอมมึงหรอกนะเข้าใจไหม มาเว้ย กูต้องชนะเย้ กูชนะได้ไงวะโอ้ ชนะรอบที่สี่ นี่สินะที่เขาเรียกว่าชนะ ได้เงินมาอย่างเยอะโอ้โห เห็นยังได้มงกุฎมาอีกโอเคนะก็ไม่ได้สงสัยกลเวลาสมอะไร วันนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะก็วันนี้ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมนะ พูดอะไรของกูเนี่ย นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะก็ให้ผมมีแรงเวลาใจในการทำคลิปต่อไปบ๊ายบาย